ตกว่ามันน้ำตาแตกเด้ น้ำลายแตกน้ำลายแตกไหลน้ำลายไหลเด้ว่าฉันว่า
เฮ็ดให้หมู่พอได้ยิ้มไปแต่ละปู่
ยิ้มแล้วรวย
ครับ
ยิ้มพารวยเออดีคือกัน ถามว่าถึงไม่โชคว่าพอ โชคว่าทอเมียนี่ ว่าได้ท่อเขาหรอกเลย ได้แต่ว่าได้ร้ายแอมแฝงไปเด้อ เพราะเป็นหนังว่าตายหรอกว่าตายแล้วลูกเด้อ
ครับ
เพราะเป็นหนังเพราะไรบ้าง
ครับ
เบิด
เบิดละ
เบิดแล้ว
เมื่อไป
ปู่
เบิดแล้วจ้ะ
เมื่อแล้ว หาเมื่อแล้วก็เท่านี้ละค่ะ มาคักว่าแม่ พ่อมือนี้ว่าที่ถามที่เอ๋ไปพอ ใกล้แล้วเลยพอเมื่ออื่นเท่า ว่าที่ท่านว่าพอเนี่ย คิดหนักว่าท่านมา วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดไข่มดแดงก็ไม่ได้กินอืม มันจะได้กินวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมพ่อ ได้กินแต่ข้าวปุ้นห้อนนั่นแหละ ข้าวปุ้นห้อนที่สามบาท น้ำโอ่งเรื่องที่สองบาท เพราะว่าวันที่หนึ่งเขาจะไป เปิดกินได้แต่วันที่สามสิบเอ็ด วันที่สามสิบเอ็ดมันเองว่าเราพออืมมองดีๆแล้วค่ะ เมื่อนี้กับวันที่สามสิบเอ็ดนะ กินข้าวปุ้นห้อนไปก่อน กินฮอดมือแรกมาหรอพอว่าทันมา ข้าวปุ้นห้อนกินว่าฮอดมือแรกนี่ ย่างมือแรกนั่นคือขอพอมันอีกอืม ย่างมือแรกยังจะกินก้อยไข่มดแดงนี่หรออืม จะกินก้อยไข่มดแดง ไปหาซื้อจักบาทประทันมือแรก เอาได้ที่หาบาทคือเก้ามาบาทอืม ได้ที่หาบาทเด้อ น้ำมือแรกนั่นน่ะ
ครับผม
เออค่าไข่มดแดงนั่นน่ะที่หาบาทกับอิ่มหรอกอืม แต่ชวนวันที่หนึ่งบาท นั่นอยากอยากฟังอันนี้แหละพอว่าสัตว์ อยากฟังธรรมอันนี้แหละว่าสัตว์ ค่าบ้านค่ารถค่าจักรยานค่ามอเตอร์ไซค์ค่ารถไฟค่าบ้านโอ้ยหลายอย่างหลายแนวค่าเมียนอนค่าเมียใหญ่ มาว่าไปตายตายใช่ว่ากันเมียน้อยกับเมียใหญ่นะ
ตรง ตรงถูกลง
จะไปหาวายเขาแต่เงินเนอะ ให้เขาแต่เงินกับข้าวกับค่าบ้าน
ตรง เฮ็ดจั่งใด
ค่าเมียน้อยค่าเมียใหญ่อย่าไปเบาให้คนแบบนี้ ว่าอะไรว่าถูกต้อง มาหาเงินว่าว่าถูกต้อง เสียให้ข้ามเมียนอนนั่งว่ากันมองน้ำเรามองสิตายก่อนว่ากัน
อืม
เพราะได้ไปเขียนหนังดอกว่าตายก่อนว่ากันว่า ก็เพราะไอ้ให้รับรับก็ได้ดอกว่ากันว่าต้องออกชื่อดอกว่ากัน บัดนี้ทิ้งเหรียญไม่จะได้ใจ ทักสิแต่เอาใช้ว่าทำค่าหวานค่ารถมาถือว่าอยากเออ ถึงมิจะถือได้ว่าหาอีพอนั่นแหละว่าฉันขอบนบานถามเก้าอืม ขั้นไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานมาหวานมาบ่นปูที่ฝักขาวไว้แต่เอาปูตา ก็ถือว่าแก่บนแล้วพอเออว่าที่นึงหายวิทุกวิจากแล้วผู้ใดก็ว่าจังสีเนาะอืม ที่ว่าแก่บนพอแล้ว ขั้นวิทุกวิจากไปไทยงัดรถงัดบ้านอืม ที่ได้ว่าชอบทางอืม เอาพระทั้งกระจายคือมาทางพระเจ้าหนักทางหอระฆังปูกระเบื้องประตูโค้ง ที่ทอยเมื่อนั้นละพ่อ ท่านใดว่าท่านว่าอืม เออพ่อก็เห็นใจเนาะ มีแต่คนว่าอ่อนมาว่าอ่อนนี่นี่นะอืม เห็นทั่วโลกอืม ที่แค่จังไหนพอจะเอาเงินจากไหนมาเฮ็ดมาทางมาทาง เอองบก็หลายนี่ งบพระทั้งกระจายหลายหลายแพงแพง มาแพงคักแพงแม่แพงว่าที่ได้คืนว่าว่าจังว่า ขั้นงบหลายขั้นงบหลายหลายขาว่าไหน อืมต้องใช้งบหลายว่าจังว่า อันปูไงเพิ่นเบามันแมงว่าพอว่าจังย่ำหายได้ว่าจังว่าอืมก็ได้ค่ารถค่าบาท โอ้ยมันอยากว่าท่าแท้ว่าเอาคืนยากแท้ แม่จังเบา บ่แม่จะว่าจะพอเออว่าท่านว่า ที่ตัดที่ใจเมื่อนี้นะว่าท่าน
ครับผม
วันที่สามสิบเอ็ดเป็นได้เป็นกันให้พ่อเบาขึ้นมาข้ามไหนข้ามนั้นแล้วพอพรุ่งนี้วันศีลวันพระจะมาหาตัวบุตรตัวหลานว่าท่านว่า ผู้ต้องคนคิดในใจ พญานาค กระถางไปว่าท่านแล้วเนาะอืม อ๋อแล้วข้าง กระถางแล้ว กระบอกท่านแล้ว เพื่อนพาทั้งกระถาง ผู้บางคนสงสัยเลย ว่าเพิ่นอยู่จักขาดจักเทนแล้วว่าท่าน จักขาดจักเทนแล้วพ่อว่าท่าน ตั้งที่ได้เอาคืนมาตั้งแต่พ่อท้อดึกดำบัดมือนี้ ว่ามันธรรมดาเพิ่นเขียนไว้นะ เขียนไทย ศิลาแรงหินศิลาแรง ไว้ข้างล่าง อืม เพิ่นปักหมุดไปเขาเอิ้นหมุด อืมทำไมใหม่เรียกหมุด ปักไว้ เอาไว้มองกัน แต่ดึกดำบัด ก็เทียงถลายลูกเต้า ช่วยเสียเอาคืนมาได้ ยากที่สุด ถ้าบุญบารมี ผู้ไปทำที่ที่ว่าถึงเมื่อไหร่ คืนมาเมื่อไหร่ เพิ่นกับเว้างากนะ หางากนะ อืมรักพ่อเท่าไร รักพ่อเท่าไร แล้วกัน คือโดนพวกคือหลายขาดหลายเค็มกบอืมหลายเค็มนี่ เวียนว่ายตายเกิด ลูกหลานเวียนว่ายตายเกิด เออถ้าสิเกิดเป็นนะ ก็ถือว่าพบว่าพอเพื่อที่ถึงเวลา บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วคือได้เอาขึ้นมาว่าท่านว่าอืม เอาแต่ไทยๆก็ได้ดอกเนาะอืม เอาแต่ไทยๆมันก็ได้ดอกอืม ว้าวคืออยู่ได้พ่อเถอไหม มาโดนคักโดนแม่แท้ จนสิจำมาได้มั้งเนาะ เขียนหนังสือก็ถือว่าเห็นเฮาว่าท่านว่า โดนหลาย เพิ่นปักไป ปักไทยเขาหินศิลาแรงเป็นเขา เป็นเขาเอกต้นเป็นเขาหกต้นแล้ว เป็นเขาเยอะหกต้นแล้วลูกแล้วเขาหินศิลาแรง เพิ่นปักไป เป็นเขาหกต้นอืมหกต้นแล้วลูกแล้ว หกต้น เราเขียนพ่อเฉอไว้ว่า มันเป็นมันเป็นคือเลขหนึ่งไทยหนู เป็นเลขหนึ่งไทยอืม แต่ว่ามีเขาหกต้นอืม เขาหินศิลาแรงหกต้น พ่อเฉอ อ้ามันคือหลายจะเป็นล้านคุณนี่ ปากที่เข้าปากที่เข้าพ่อจำได้ว่านอกบ้าน ว่าว่าเงาก็เราขายเรือแท้ เออเงาคักเงาในหลาย เขียนตัวนับถือจังที่เดี๋ยวเราพอเบิ้งคักคักคัก เออว่าเก่าหลายกับเบิ้งว่าออก ไปเลขไทยไปเลขหนึ่งไทย เลขหนึ่งถึงตอนหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ที่หนังเลขตัวเก้าหัวตั้งแต่ เก้า ไม่หนึ่ง ไม่เก้าเอาไม่หนึ่งไม่เก้า ฮะ เออ ไม่หนึ่ง นี่แหละไปเลขไทยแล้วแค่เลขไทยหนึ่ง เลขหนึ่งเลขเก้ามันเก่าว่าน้องเก้าหึเกตจังว่าพอว่าเก้าหึเกตเยอะๆ
หนึ่งเก้าหก
พอเมืองคักคักก็มันเป็นดักดักทั้งที่แม่
ลองเบิ่งคักๆปู่
มึ ง นึงหัวจักแล้วนึงหัวจักแล้วดิ แต่ว่าตัวนี้มันยัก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 คือว่าจังคือมันเก่าบ่นอ เก่าของเก๋ คือว่าจังสิแม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอขอดหัวไว้แล้วอันนี้คอ ยัก ยัก
เจ็ด
เป็นหนังว่ะ มึงพ่อกับเบิ้งบ่อยากออกอันไหนนั่งกับเก่า กับมันเก๋ ไอ้นั่ง เป็นยักยัก เตาที่ขามัน
หลายก็ต้องเอามาร่วมกันไว้ละปู
เอามาทอดกันไว้จากอันไหนเนาบ่เนาเอามาใช้กันมากันกินบ่ได้ฉันตัวบาน อ๋อท้องเสียเท่าเท่าเท่าว่ากัน ยกเลิกไปเลย มันยกเลิกบ่ได้แล้วพอมันได้ถือมาแล้วมันก็สิได้ถิ่มก็บาทนี่ว่า
อืม
เสียจังไหนล่ะพอ เสียจังไหนต้องกินกับว่าได้ดิเอาไปยัดหมอนกับว่าได้ดิพอ เอาเทถิ่มซะ มันอีกเมื่อไรที่สิเก็บไว้ให้หนัง เมื่อไรแก่เขาคือคนดอกคันเมื่อเรียนอะไร เอาทีมท่าเด้อ
โอ้ทิมเลยนะปูเนาะ
เออ เอาทีมเนาะ ไข่มดแดงกับไข่มดแดงเน่ามาเลย ป้าถือตังว่าให้หลังว่าฐานนี่พอคือว่าว่าตังทันหวาน คือว่าเปลี่ยนแปลงพ่อก็ยังว่าจะเป้าจะเป้าใจฮ้อนพ่อก็ยังว่า นั่นแหละพ่อบอกไปโทษเอาโทษเอาว่าท่านว่า อาจารย์เขาว่าไม่ว่าท่านก็ชื่อว่าฉันตัววันที่หนึ่งมันถือว่าท่านว่าท่าน มันแม่นดู ตอนที่ชื่อนะว่าหูจักว่ามันถึงเนาเนาะ ถ้าชื่อว่าอะไรจังหูจัก มันบูดหมดแล้วอืม เอาว่าได้กินหรอกว่าท่าน พูดแต่ว่าเจ็ดสิบบาทว่าได้กินเลย มั่งเงินแผ่ทองว่าท่าน ยี่สิบบาทใครเยอะยี่สิบบาทนะอืม ถวายนอนใครก็มูนะว่ายี่สิบ้บาทรอดนะวะ
โอ ย สบายหน่อยรอด
รอดตัวอืม
ได้ผู้เดียวสำหรับปูเนาะ
รอดตัวรอดตัวกันนะวะยี่สิบบาท แต่ว่าไปยังถวายหน่อยคือว่าได้โบสถ์คือว่าท่าน
อืม
มันหน่อย มันได้ว่าเป็นยังเอาก้อนโมนี่ เอาก้อนโมมันเลยว่าเสียอืมว่าไปยังว่าไปยัง ยี่สิบบาทได้ได้ได้ว่ากันว่าอืม ทุกอื่นหมดหมดเจ็ดสิบบาท อ้ายว่าเป็นค่ะ ว่าทำแต่ทำมาหลายนั่นนะอยากทำหลายหลายอืม บ่ได้ทำ เอาแต่ค่าจอดรถพอนั่นแหละยี่สิบบาท
ครับผม
ค่าจอดรถแต่งขันห้าสิบเจ็ดบาท ถ้าจะให้เกินเจ็ดสิบไม่ได้ต้องเอาเจ็ดสิบท้อง ถ้าเจ็ดสิบสองพ่อรับขันเด้อ
ครับผม
ถ้าเจ็ดสิบพ่อบ่รับขันอืม มันเบาดี อืม ที่เจ็ดบาทก็รับได้ทุก
อืม
เจ็ดสิบท้องก็รับได้คือกันแต่เจ็ดสิบพ่อบ่รับ เขียนป้ายขึ้นเด้อ
เขียนไปแล้วนะปู
เขียนป้ายขึ้นเลย รับสิบเจ็ดบาทค่าคายกับเจ็ดสิบท้อง เจ็ดสิบไม่ได้อืม อืมเขาไม่รักเข้าใจไปบ้าง
ครับผม
เอา
บทสรุปมันนะ
ไม่นางอีกอ๋อนางมะพร้าวนัง เออกินน้ำมะพร้าว
<laughs>
เมื่อสี่วันเนาะกินน้ำมะพร้าว
นั่นแหละก็จริง
เด้อบทสรุปแล้ว
คือเก่านั่นล่ะ
ห้าขีดหนึ่ง
กินน้ำมะพร้าวกับท่าเก่านั่นล่ะอืม
ข้อห้ามมาตั้งละ
อืม พอ แรงได้พอพอแรงได้เหมือนเดิม
อ่า
แรงได้เหมือนเดิม อืมอ่ะหางนี้เธอไม่หนักไม่เธอไม่หวานเธอผูเธอเพิ่มนะลูกเด้อ
สาธุสาธุ
อ่ะหางเงินไหลน้องไหลทองไหลมา
สาธุสาธุ
หายไม่เธอไม่หลับนับแต่มือนี้เป็นต้นไปอืมอ่ะอ่ะอ่ะ
สาธุ
สาธุ อย่ามาอย่าง
อันนี้ก็เป็นแนวทางของวันที่หนึ่งเดือนเก้าหกสี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ก็เป็นที่ปู่ทรงเมื่อกี้นะคะ ค่าจอดยี่สิบแต่งขันห้า ค่าคายสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ